คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง My Army ครับผม มาครับวันนี้เรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะ สำหรับช่วง Lucky Time ในรอบค่ำครับเจโซบางบ่อนะครับเป็นคนแจ้งมาจะมีเกมอะไรกันบ้างเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับในรอบค่ำนี้ครับสำหรับค่าย PG นะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4เกมครับผม โจ๊กเกอร์4เกมแล้วก็ PP อีก2เกมนะครับ มาครับเดี๋ยวอัปเดตสมาชิกในกลุ่มให้ดูกันหน่อยนะครับนะ สำหรับสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับตอนนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3กลุ่มแล้วนะครับกลุ่ม1กลุ่ม2ครับเต็ม 2,000 คนเป็นที่เรียบร้อยกลุ่ม3ตอนนี้อยู่ที่890 คนดูครับ 4,890 คนแล้วนะสำหรับสมาชิกในกลุ่ม Lucky Time ของเราครับผม มาเดี๋ยวดูรีวิวในกลุ่มกันหน่อยแล้วกันครับ สำหรับในกลุ่มของเรานะครับก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยครับมาคอยแชร์เทคนิควิธีการเล่นเกมต่างๆค่ายต่างๆกันตลอดทั้งวันครับผมแล้วก็จะมีบอกนะครับถึงช่วงเวลานะว่าเวลาไหนที่เกมมันกำลังจ่ายเกมไหนที่เกมมันกำลังแจกอยู่นะครับนะ ถึงมันจะไม่ 100% ครับเพื่อนๆแต่มันก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการเล่นให้กับเพื่อนๆได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้แล้วกันนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับ มาครับสำหรับในรอบค่ำนี้ครับมาเดี๋ยวพาไปจัดกันต่อแล้วกันนะสำหรับ รอบค่ำเพราะว่ารอบเที่ยงนะไปจัดกับพี่ลูกกอกแล้วก็ พี่บังมานะบวกมานิดหน่อยครับเดี๋ยวพาไปจัดกันต่อในเกมอาแปะ caishen wins ละกันนะเมื่อกี้มีแจ้งมาในรอบ Lucky Time ในรอบค่ำครับผมนะ โอเคก่อนจะรับชมคลิปครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันแล้วก็ย้ำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมโอเคครับเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเจอกันในเกมอาแปะ caishen wins เลยครับ โอเคครับผมแล้วก็มาอยู่กันในหน้าเกมอาแปะ caishen wins ในรอบค่ำอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับ มาครับรอบค่ำนี้ครับพกทุนมา440 กว่าบาทนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ bet 2 บาทแล้วกันนะครับ ลองของในรอบค่ำกันหน่อยแล้วกันนะสำหรับรอบเจโซบางบ่อครับผม มา เดี๋ยวดูหน้าลายกันก่อนเหมือนเดิมนะครับ โหเคมาวายแตก2ช่องแบบนี้ครับยังไง ยังไงเพื่อนชิงชาบโอ้โหเต็มแผงฮะโหแล้วไม่สั่นด้วยเพื่อนลูกเจดอกนี้โอ้โหขอเคช่องหนึ่ง ลูกเคช่องหนึ่งโอ้โหเคช่องหนึ่ง ยังไงโอ้โห สั่นครับผม โอ้โหดูเปิดหัวมาฮะ43 บาท แล้วดูลูกเคครับโอ้โหทอง3แถวมึงเอ้ย โอ้โห มาครับรอบค่ำ ลองของไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผม เอาสัก คูณ10พอแล้วกันนะครับ โอเคมา เขาเรียกว่าเช็คดวงรอบค่ำครับ มาครับผม มาครับเปิดหัวมาครับลูกเคต่อด้วยเจลูกเอดอกนี้ฮะยังไงมังกรช่องหนึ่ง โอ้โห มาอีก7หมุนครับ ได้ลูกเคมาเจเปลี่ยนเจโอ้โห เอ้ย ยังไงเพื่อนโอ้โหชิงฉาบดอกนี้ฮะ45 บาทไม่สั่นลูก A ลูกเคครับเปลี่ยนยังไงโอ้โหได้อยู่ซองแดงมา ซองแดงมาโอ้โหซองแดงมาเพื่อนลูกเจก็ได้อายา อายา มาครับอีก77 บาทครับอีก5หมุนครับผม โอ้โหมาฮะ ถือว่าลายคำนวณมาดีอยู่นะเพื่อนนะ ดูครับตอนนี้กำไรไปแล้วนะเดี๋ยวอีก3หมุนครับผม มาขอแถมอีกสักหน่อยแล้วกันครับ อีก2หมุนครับ หมุนสุดท้ายเพื่อน โอ้โหลูกเจมาอีกครับเคต้องมาแล้วเพื่อนยังไงไอ้ยา ไม่สุดว่ะ แม่งเอ้ยได้มา153 บาทครับแต่อย่างว่าครับเบ็ด2 บาทนะ มา ขยับเบ็ดกันหน่อยแล้วกันครับ มาเพื่อนเปลี่ยนฮึบ มาครับรอบนี้ เราจัดกันเบ็ดอะไรดี เอาเดี๋ยวผมขอลอง คูณ10อีกสักรอบแล้วกันนะ เหมือนว่าเมื่อกี้มันจ่ายโอเคอยู่นะครับแต่ เราอาจจะเล่นเบ็ดน้อยไปนะโอเคครับผม มา8คูณ10ครับมา เปิดมาดูฮะเปลี่ยนฟับโอ้โหไม่สั่นตรงนี้ยังไงกระเตาะช่องหนึ่ง มาไหมเพื่อนโอ้โหมาแต่ช่องซ่องครับลูกเจดอกนี้ยังไงฟาบโอ้โห208 บาทครับ เปลี่ยน มึงเอ้ยสั่นครับ โอ้โหมาจริงว่ะคูณ10ครับรอบค่ำ ได้มาก่อนครับ414 บาทครับเหลืออีก7หมุนมา อย่าเพิ่งหมดรอบเพื่อน อย่าเพิ่งหมดรอบครับมาอีกหน่อย ขออีกหน่อยเพื่อน โอ้โหยังไง ยังไง อีก3หมุนครับ โอ้โหมา ได้ไปอีก24 บาทครับไปสั่นแบบนี้โอ้โหวายแตกเชื่อไหมโอ้โหเชื่อมตัวไหนวะเนี่ย โอ้ยังได้อยู่ครับ มา เอาครับอีก2หมุน ลูกเค โอ้โหเอช่องหนึ่งมาเพื่อนไอ โอ้โหได้อยู่นะแต่ว่านะมาหมุนสุดท้ายครับ ขออีกสักนิดแล้วกันนะ ฮึบมาครับลูกเจ10มา หมดครับผม โอ้ไม้นี้โอเคอยู่นะครับนะ มาเบ็ด6ต่อเลยครับ เหมือนคูณ10มันจะมาว่ะรอบค่ำนี้ครับ มา900กลมๆนะครับนะ มารอบนี้ scatter กี่ตัวเอ่ยเพื่อน โอเคครับมารอบนี้ครับได้8คูณ8นะครับนะ มาเดี๋ยวเราคูณ10เหมือนเดิมนะครับ โอเคมาครับผม มาคูณ10มันกำลังมานะเราย้ำกันอีกสักหนึ่งไม้แล้วกันครับ ฮึบ มังกร โอ้โถ ยังไง ป่าทัดมาเพื่อนโอ้โหซองแดงครับอีก114 บาทได้อยู่ลูกคิวเปลี่ยนดอกนี้ยังไงเพื่อนคิวไม่สั่นสวยเพื่อนวายตั้งมาแบบนี้ได้เคครับด้านบน ต่อโอ้โห มาครับ171 บาทอีก4หมุนครับผม กับ ตามทุนอีก100ครับ ลูกเคขอเจต้องมาแล้วเพื่อนไอ้เพื่อนเอ๋ยโอ้โห ไอ้พี่แปะเอ้ยมึง โอ้โหมาเปลี่ยน โอ้ย หมุนสุดท้ายครับ โอ้โหเรียบร้อยครับไม้นี้ครับโดนไปครับผม โอ้โหมา scatter ครับ โอ้โหแต่ช่องให้ลุ้นน้อยเหลือเกินนะ นั่นไงกูว่าแล้ว ปะโถเอ้ย มาอีกรอบครับ โอเคมา โอเคโอ้โหฉิวเฉียด มาครับย้ำอีกรอบครับที่คูณ10นะ เช็คดูว่ามันไม่จ่ายแล้วจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ มาครับลูกเค สั่นขนาดนี้ไม่ต้องลุ้นเลยครับผม มาเจ ฮึบเจมาเพื่อน เอก็ได้ไอ โอ้โหใจจืดใจดำ ใจจืดใจดำเพื่อน ยังไงได้เอครับโอ้โหวายเชื่อม ลูกเจมา10ตก สวยครับ ยังไง มาครับอีก4หมุนครับผม โอ้โหรอบค่ำแบบนี้ยังไม่เห็นพี่แปะง่วงนอนเลยนะ ต้องมาแล้วละมั้ง โอ้โห ยังไงเพื่อน ฮึบ หมุนสุดท้ายครับ โอ้โห แม่งเอ้ยรอบนี้ก็โดนครับโอ้โหแสดงว่าเบ็ด10เอ้ยคูณ10ชักจะไม่ใช่แล้วนะ มาเดี๋ยวเรา ลองเปลี่ยน จำนวนการหมุนดูแล้วกันนะครับ มารอบนี้ครับ กลับไปเบ็ด4นะ โอเคครับผม มาคูณ12ฮึบโอเค มาครับ ลองหนีตัวคูณดูนะเพื่อนๆ โอ้โห ตก ว่าหนักกว่าเดิมว่ะคูณ12ไอ้เหี้ย มา ต่อเพื่อน อีก3หมุนครับ ลูกเจ โอ้โหแต่ตัวเชื่อมลำบากเลยครับแบบนี้ หมุนสุดท้าย โอ้โหมาอยู่ยังไง ซองแดง เอ้ยโอ้โห เหี้ยเริ่มท้อครับ โอ้โหแล้วโดนจริงๆครับผม ไอ้ยาละกะ มาเก่าเดี๋ยวกลับไป เบ็ด6ดีกว่าว่าผมว่า มาครับ โหเล่นไปเล่นมา กลับมาเท่าทุนอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ โอเคมาครับรอบนี้เดี๋ยวผมกลับไปที่คูณ10แล้วกันครับ เหมือนคูณ12ก็ยังไม่จ่ายนะ โอเคครับ มา แก้ตัวครับผม โอ้โหเต็มแผงครับลูก10 200ไม่สั่นแบบนี้ วายเชื่อมลูกเจลูกเอฟลาบเข้าให้ครับ216 บาทยังไม่สั่น เอยังไงเพื่อน เอว่าไงเพื่อน เอว่าไงเพื่อน ไม่ฟังกูเลยกูขอเอนี้ไอ้เพื่อนเกลอเอ๋ย ปะโท โอ้โหยังได้อยู่ครับ192แล้วไม่สั่นอีกครับโอ้ ไปเพื่อน โอ้โหไม้นี้มาว่ะ ไม้นี้มาครับ ยังเหลืออีก5หมุนครับผม โอ้โหยังได้อีกฮะ ลูก A มาโอ้โห324 บาทแล้วยังไม่สั่นด้วยครับ เปลี่ยนดอกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ มาอีกครับ360 บาทครับ มาอีก4หมุน ฟับ ยังเงียบ ฟับมาอีกโอ้โห216 บาทครับ โอ้โหสั่นแล้วครับ ไม้นี้ของจริงผมบอกเลยฮะ มา อีกสักหน่อย อีกสักหน่อยไหม โอ้โหยังมาอยู่เคอีกด้านบนครับแล้วลูกเจต่อเนื่องเพื่อน10มา ฮึบโอ้โหได้วายเชื่อมมาแทนครับยังไม่สั่นด้วยเพื่อนโอ้โหอีก204 บาทครับ น่าจะจบรอบครับรอบนี้ฮะ มาว่ะ อีก303 บาทครับโอ้โหแล้วดูครับจบเท่าไหร่ครับไม้นี้1,647 บาทครับโอ้โหเมื่อกี้ เกือบจะถอดใจแล้วนะกับสำหรับพี่แปะครับโอ้โหกับ คูณ10ของเรานะเมื่อกี้เผลอไปคูณ12อยู่พักหนึ่งครับ โอเคมาตอนนี้ทุนเราอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 2,037 บาทนะครับนะ เดี๋ยวผมต่ออีกสักหนึ่งไม้แล้วกันมา เบ็ด10มารอบนี้ครับถ้าบวกอีกหนึ่งรอบนะ ผมจะหยุดโอเคไหม ถ้าบวกอีกหนึ่งรอบผมจะหยุดโอเคไหม มาเดี๋ยวผมปั่นให้แบบกลมๆแล้วกันนะ 2,000 เป๊ะๆแล้วเราค่อยเข้าซื้อกันครับ โหจากทุน400จริงๆ 2,000 นี่คือถ้าเป็นเพื่อนๆผมแนะนำให้หยุดได้แล้วนะ คือมันกำไรโอ้โหเกิน 2-3 เท่าไปแล้วนะ คือจริงๆถ้าเราเล่นจริงๆคือกำไรสัก1เท่าเราควรจะหยุดแล้วนะเพื่อน โอเคมาครับ รอบนี้ครับเบ็ด10 บาทครับ เราจะเอาคูณเท่าไหร่กันดี ไปคูณเท่าเดิมดีไหม เพราะเหมือนเมื่อกี้เราได้เบ็ด10มาไงเอ้ยคูณ10มาไง ไป เอาคูณเท่าเดิมดีกว่านะผมว่า ขอผ่านก่อนแล้วกันเพื่อน โอเคโอ้ยสบายๆครับ โอ้โหจะว่าไปรอบนี้รอบค่ำของรอบเจโซโอ้โหเรายังไม่ตกดำเลยสักรอบนะ มีขาดทุนบ้างครับแต่ยังไม่มีตกดำให้นะ ถือว่าโอ้โหใช้ได้ว่ะ มาครับอีก6หมุนครับผม มาครับหัวมังกรมายังไงเพื่อนไหลฮึบฮึบ เอาเว้ย มาครับอีก5หมุนตามทุนอีก40 บาทครับโอ้โหไม้นี้มีลุ้นครับ ไม้นี้มีลุ้นครับ โอ้โหหรือเปล่าวะเพื่อน มาลูกเจ อย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อเพื่อน เอมาคิวก็ได้ไอ้ยาย โอ้โหหมุนสุดท้ายครับ โอ้โห500เท่าเดิม เป๊ะเป๊ะ มึงให้กูหมุนทำไมวะเนี่ยเพื่อนโอ้โห มาโอเคครับมาอีกหนึ่งรอบครับ ขออีกรอบเดียวเท่านั้นนะ ขอกำไรอีกรอบเดียวเท่านั้นครับ เนี่ยเขาว่า โลภมากแม่งลาภจะหายหรือเปล่าวะกู โอเคมาลุ้นหมุนกันก่อนครับ ขอคูณ10พอเพื่อน โอเค ไปครับ เปิดมาสวยเพื่อน ยังได้อยู่ซองแดง ซองแดง7หมุนครับ โอ้โหเริ่มมาครับคำนวณ ดอกคำนวณเริ่มมาครับ คอมโบเริ่มมีครับ แต่ลุ้นกันก่อนครับอีก6หมุนมา โอ้โห พี่แปะมันมืดแล้วนะ นอนได้แล้วมั้ง นอนได้แล้วโอ้โห มา อีก3หมุนครับผม โอ้โหหมุนสุดท้ายครับ มาชิงฉาบตกมาเพื่อนโอ้โห ชิงฉาบตกมาเพื่อนโอ้โหสั่นขนาดนี้ เยอะ ไม่ต่างจากรอบที่แล้วเลยครับ แม่ง มาเบ็ด20เลยแล้วกันครับไหนๆก็ไหนๆนะ วัดใจไปเลยแล้วกัน มามันไม่จ่าย2ไม้ติดแล้วนะ ไม้นี้ วัดดวงไปเลยแล้วกันครับรอบที่3ผมคิดว่ามันไม่น่าจะไม่จ่าย3รอบติดนะ มาครับคอมโบมาแล้วครับ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับผมนะ มา เบ็ด20 บาทครับ นี่ถือว่า วัดใจแบบสุดๆเลยนะ ที่ผมกล้าเล่นนี่คือเพราะว่าเรากำไรมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ คือเราเอากำไรมาต่อยอดนะ โอเคมาลุ้นกันก่อนครับขอผ่านก่อนแล้วกันนะเพื่อนไอ้เพื่อนเกลอเอ๋ยโอเคมาครับ คูณ10 8คูณ10ครับ ไปเพื่อน เปลี่ยนโอ้ยไม่สั่นได้อยู่ เฮ้ย ดึกแล้วนะดึกแล้วนะ นอนได้แล้วพี่แปะ โอ้โหไม่นอนจริงว่ะ จะไม่นอนจริงเหรอวะวันนี้ มา300ครับ ไม่สั่นได้อยู่ยังไงเค คอมโบสวยเจครับโอ้โหมาซองแดงเพื่อนลูกเอเพื่อนอ้าย880 บาทครับ ไม่ต้องนอนก็ได้ครับถ้ามาแบบนี้โอ้โหเอาดิ เอาดิ มาสักทีครับ 1,310 บาทครับผม อีก4หมุนมา ขอสัก 3,000 แล้วกันครับ ได้อยู่ แถมไปฮึบ โอ้โหตัวตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เพื่อนเอ้ย มาครับหมุนสุดท้าย โอ้โหไม่แถมแล้วครับ โอเคครับ 1,640 บาทนะครับนะเพื่อนๆนะครับ โอเคก็ตามสัญญาแล้วกันครับนะก็อย่างที่บอกไว้ครับว่าถ้ากำไรอีก1ไม้เดี๋ยวผมจะหยุดเล่นนะครับ โอเคตอนนี้ก็ได้กำไรมาที่ 2,615 บาทก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะเกือบจะ5 เท่านะ ไม่หยุดก็บ้าแล้วเพื่อนๆครับ <laughs> โอเคเป็นว่าถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับแล้วก็ฝากคลิปก่อนหน้าไว้ด้วยนะ collab ไว้กับพี่บังแล้วก็พี่ลูกกอกครับไปดูกันด้วยละกันนะครับโอเคสำหรับค่ำคืนนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่าน จู